I need to stop lying to myself because it's got me feeling overwhelmed.
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตาม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
อ่ะโอเคนะครับผมก็กราบสวัสดีวัยรุ่นกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมนะช่องป๋าปอนนะครับทุกคนก็โอเคนะวันนี้เราก็มาอยู่กันในช่องป๋าปอน PG นะครับนะ รู้เรื่องนะครับวันนี้เราก็มาจัดการในเกมอะไรไม่รู้อ่ะปะ ก็เกมนี้นะผมบอกเลยนะว่า มันก็เป็นเกมที่ว่าในตำนานอีกเกมหนึ่งนะที่คนดูอยากจะดูกันนะครับใครไม่ดูคลิปนี้ผมบอกเลยว่าพลาดมากนะ เกมนี้นะครับก็จะซื้อฟีเจอร์ไม่ได้นะครับนะโอเคนะ ใครยังไม่ได้กดติดตามนะครับฝากกดติดตามด้วยอยากรับชมเกมอะไรนะครับคอมเมนต์มาได้เลย ไม่ต้องพูดเยอะเจ็บคอเฮ้ยเสกอะไรวะวายสวย เฮ้ย คูณ7เอาเรื่องสวยครับปลากระป๋องปลากระป๋องโรซาเฮ้ยโลซาเฮ้ยโลซาปลากระป๋อง หวานเจี๊ยบโอเค รู้เรื่องเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อีหยังวะ ดอกนี้เน้นๆนะครับนะ โอเคเต็มกาลาเบลอีกแล้ว ปลากระป๋องปลากระป๋องโรซาโลซาโลซาปลากระป๋องนะครับนะ ที่ผมกินประจำนั่นคือปลากระป๋องโลซาโอ้โหหวานเจี๊ยบนะครับนะ <laughs> สวยครับผมสวยครับอ่ะโอเคนะ พระเจ้ามาแล้วนะครับนะเอ้ยพระเจ้าวาร์ปซะด้วยนะครับทีนี้ก็ว้าวุ่นกันเลยทีเดียวนะครับนะ ใครยังไม่ได้กดติดตาม ฝากกดติดตามด้วย 2,746 นะครับวัยรุ่นโอ้ยเต๋อหวานเจี๊ยบ ไปอีก10รอบนะ ขอหมุนเองไปอีก10รอบนะครับนะ ไปได้เอ้ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปีตาปีนมาหรือเปล่าเอาเรื่องไม่มานะวัยรุ่น <laughs> ใครยังไม่ได้กดติดตามนะครับผมฝากหน่อยนะฝากกดติดตามให้ผมหน่อยเฮ้ยเฮ้ยนี่แน่นี่แน่นี่แน่เฮ้ยนี่แน่นี่แน่นี่แน่สวยครับสวยเอาไม่ต่อได้เบลอนี่ ก็อย่าลืมนะใครยังไม่ได้กดติดตามนะครับ ฝากด้วยนะครับผมฝากกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับวัยรุ่นนะ อ่ะเสกวายมางี้เฮ้ย สวยดี เอาเรื่องปลากระป๋องโลซาอันนี้เป็นไงเต็มกาลาเบลนะครับ สุดจริงลายจริงนะครับนะไม่ติงนางนะผมจะบอกให้นะว่าเอาเรื่อง757นะครับผม อ่ะเอมาเป็นแผงงี้สวยดิเฮ้ย โอ้โห โลซาโลซาปลากระป๋องอันนี้มันจ้องมากระป๋องโลซาเรากินประจำนั่นคือโลซาโลซานะครับนะ เอาอีกแล้วนะครับเสกวายอีกแล้วจังหวะนี้สวย นี่แน่เป็นไงหวานเจี๊ยบเฮ้ย เอาว่ะทุกคนคุณเอา คูณที่3อยู่นะเมื่อกี้นะ bet 30นี่แหละนะครับมันให้เรา bet 30เราก็จะไม่ขยับนะทุกคน อยากจะได้ feature มันอะไม่รู้จะมาเมื่อไหร่นะ เบื่อเนี่ยอยากได้ feature อยากรู้ว่ามันเป็นยังไงนะ feature เฮ้ย เฮ้ย สวยดิ ไอทิศมาก็ให้660เอาแล้วเอาแล้วรอบนี้มีลุ้นนะครับนะ โอ้โห เกินไปวะนะเกินไปเกินไปนะครับนะ โอ้ยังไม่มานะครับผมอะไรวะเนี้ย 7,000 ทุน 3,000 กว่าอ่ะโอเคไม่ไปต่อดีกว่านะครับเล่นตาม step ผมและคุณจะไม่แพ้สล็อตนะครับนะฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าบ๊ายบายครับผม